ท่านผู้ชม <laughs> อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาเข้าร่างแล้วท่านผู้ชม
เว้าไปซับไป
<laughs> ปลาเรานี่เราต้องไปอบมาก่อนใช่ไหม
อบไว้ก่อนค่ะคันสั้นบ่ทันค่ะ
ไล่ไปตั้งกับพี่เนาะ
เอามืออีกข้างหนึ่งก็ไปประคองไว้แด้
โอ้อันมุมอยู่บ่ มันเป็นแนวมุมอยู่บ่เหรอ
โอ้ยเนาะ
เกิดซับมือเจ้าของเฮ็ดจังไดล่ะ นึกว่าต่ำค่อยสิโอ้เฮีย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 
อันหยัง
เฮียออก
เฮียออก โอ้ยคุณคือน้ำไหลแท้โอ้
คนแข็งแรงก็น้ำไหลแล้วเนาะ
เอา
คนกินกำลังสร้างสารเป็นสิล่ะ น้ำไหลเด้
เป็นไดเป็นตาได้กินบ่
โอ้จากเด้อก็บ่เคยเฮ็ดมา30 ปีแล้วเนาะ
เอา แม่เผ็ดกับซอยหอมกัน
เอางี้ท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ทุกอำเภอทุกจังหวัดทุกภาคท่านลองคอมเมนต์มาซิว่าในอำเภอของท่านจังหวัดของท่านลาบปลาดุกนี่ใส่อะไรบ้างเนาะ
แต่ละมอง
แต่ละสูตรเนี่ยต้องเอาปลาดิบๆมาทำหรือว่าทำสุกหรือทำยังไง
แต่ละบ้านลาบแบบใด เข้าที่หรือยัง
กะสิเข้าแล้วตัว
อันมุนละบอ
โอ้ ละเอียดหรือยังใช่ไหม
ละเอียดละบอ
อ๋อก็ไปอยู่ไทยโดน
โอ้ยไปอยู่ไทยโดนสิเด้
เอาอีกแล้วอีกแล้ว น้ำแตก
เอาทิชชู่มาให้แม่ได้ลูก
บ่ได้ดิบ่ได้ดิ
โอ้ย
โอ้ย
เว้านำคนไทยในเมืองนี่เว้ายากเลยเว้านำเด็กน้อยเลี้ยงงัวนี่นะ เอา
ได้กินบ่เนาะมื้อนี้
ได้กินบ่เนาะ
เอาเริ่มต้น
เริ่มต้นเนาะรับมองไทยเลยเนาะค่ะเนาะ
เอาคนพร้อมกันครั้งเดียว
ค่ะ
มีเกลือ
ค่ะมีพริกป่น
โอ้
โอ้ยอย่าเห็นคือไล่เอาแสดงด้วยนี่นักแสดง
พริกป่น
พริกป่นมะนาว
อันนี้เป็นมะนาวคั้นหรือมะนาวบีบ
มะนาวบีบ
โอ้บีบจังนี้เนาะ
จ้ะใส่จักหน่อยเพราะว่าสูตรเด็ดของแม่เพ็ญนี่
อันนี้ก็จักหน่อยซะเป็นหยัง
นี่เอ้ยมันสินัวมันสินัว
มันบ่ได้มาโอ้พี่ใบโอติก
สูตรลาบไทยเมืองเลยนี่ก็จะใส่มะม่วงสับ
อันนี้มะม่วงพันธุ์อะไร
มะม่วงเบาค่ะแต่มันจะออกไปทางแก่แล้วเอาคน
สุกหน่อยนึงเตี๋ย
ค่ะใส่สุยาง
ผงนัวมีป่ะผงนัว
ใส่สุยาง ไปสุยางค่ะ
โอ้ย
น้ำปลาน้ำปลาร้า
คืนน้ำลายแล้วไหม
น้ำปลาร้านี่ก็ของแท้เด้เนี่ยค่ะ
เจ้
นี่สูตรของแม่เพ็ญนี่ก็จะต้มน้ำปลาร้าเป็นโตเลยพี่
แม่นบ่ แปลกเนาะเธอไปต้มน้ำปลาร้าบ่ใส่น้ำปลาร้าขวดเลยเนาะ
บ่แม่เพ็ญมักปลาร้าต้มอ้าวหอมหอมค่ะพี่น้องหอม
ท่านผู้ชมเริ่มหอมแล้วนะครับคุณ <laughs>
แล้วก็คาออนด้วยค่ะ นี่คาออนนี่คาดบ่ได้เลยคาออนซับนี่
นั่น โอ้ สูตรยโสอาจสิบ่ใส่ขาอ่อนก็ได้สูตรอุบลอาจสิบ่ใส่ก็ได้ครับ
จ้า เอาคนไปคนไป
แต่ว่าคนเมืองเลยต้องใส่ขาอ่อนนํครับ
จ้า เอาคนไปเห็นบ่นะ
เห็นบ่
น่ากินแล้ว
บัด
แม่เนี่ย
มันคือก้อยเนาะ
ใบมะกรูด
คือก้อยนี่
เอาใส่มะพริกลงไป
มันบ่แม่นสูตรเดียวกับก้อยกับปอมนั่นบ่นี่
นี่ ข้าวคั่วข้าวคั่ว
โอ้
หอมข้าวคั่วไหมอ่ะ
หอม ใส่ผักกระเยงไหม
บ่แม่นเหนียว
เอามันไม่เกี่ยวเหรอ
ใส่พริกจังหน่อยเด้อส่งสิบ่เผ็ดเอ้า โอ้ยแซ่บแล้วเอาเจ้าเอาซ้อนมาซิมดู
ซ่อนเธออยู่ใส่
ซ้อนนำกันได้บ่มื้อเนี้ย
บ่ได้ซ่อนกลางตัว ซ่อนกับแปลงสีฟันอันเดียวกันตัวเนาะ
เอาแปรงสีฟันอันเดียวบ่ได้บ่
แต่ยุ่นย่ำลง กับย่ำเมา
เอาพี่น้องมึงหน้าตาดูเนี่ยเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเด้อ
หน้าตาเป็นจังไดค่ะพี่น้องหน้าตาน่ากินบ่
ท่านผู้ชม
หน้าตาสวยงามไหมน่ากินไหม
หน้าตาหล่อไหมครับหน้าตาโอ้
นะ โอ้ย
ท่านผู้ชม
เป็นไงแซ่บบ่ อร่อยเยี่ยมเลย แต่ว่า ใส่เผ็ดอีกนิดนึง
มันละลายในปากเลยนะ
เบิ้งไม่เผ็ดขออนุญาตดู
โอ้ยเห็นไหมมันเข้าตา
เอาสิเนาะ นี่มันบ่เข้าเนื้อเนี่ย
เด้อ
ขออนุญาตเดี๋ยวพี่น้องค่ะนะพี่น้องเบิ้งดูหน่อยนะ
นั่น
ลาบหอมขนาด
เฮียแตกเฮียแตน เอาล่ารายการใช่ไหมยังหิวเขาเลยไหมมันสิบเป็นโรคกระเพาะ
เดี๋ยวต้มไข่ เตเอาต้มไข่มา
เอาเป็นว่าให้พี่น้องติดตามทาง
จ้ะ
Facebook ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร
ค่ะ
ทุกวันพฤหัสที่เราไปทำนี่พอดูพอชมแล้วกดไลค์กดแชร์
ค่ะเนี่ย จ้ะไข่ต้มพ่อใหญ่สัมฤทธิ์
ใช่ไหม กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตาม กดให้กำลังใจ
แล้วก็สับตะไคร้
Subscribe
Subscribe
อันนี้ใครผู้ใดคะเนี่ย
ใครพ่อใหญ่สัมฤทธิ์
เอาใครพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ลูกสัมฤทธิ์บอกค่ะโอ้ฮอนฮอนฮอน
โอ้ โอ้โห
เนยสำนิดตีใครพญาสัมฤทธิ์
หันลูกสนิมันสองลูกโอ้
มันฮ้อนเอาออกมาจากเตาไหม
บอแมนเว้าเรียนนี่นี่ โอ้ย
เอาออกมาจากเตาไหมจับหู
โอ้
ไหม
โห
เวลาจับยังมันฮ้อนเพิ่นให้จับหู
โอ้ จับหู
หูไผหูมัน
เฮ้ย นี่ว่าจับหูเมีย
ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะที่เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญก็พอสัมฤทธิ์เนาะค่ะเนาะ
ไล่ก่อนเนี่ยเกี่ยวเข่ากันเดี๋ยว
สิให้ผู้ใดเว้าต่อ
เดี๋ยว ไปถอนฟันมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เว้าไทยเลยเนี่ย
อ๋อก็ไทยเลยตัวนี่
ที่เว้าไทยเลยเนี่ย
พ่อแม่พี่น้องบอกว่าสิเป็นคนอัน
ภูกระดึงหนองหินวังสะพุงป้อมแป้งก็อันผาขาวเอราวัณแล้วก็พี่น้องแถวเมืองเลยเชียงคานบ้านเลขด่านซ้ายภูหลวงบ้านสม
เมื่อถูกอำเภอไป
สังคม สังคมนี่มันเป็นหนองคายกับพ่อหยังฟังนำกันได้เอาเป็นว่าพี่น้องทั่วโลกนี่นี่เพราะว่าคนติดตามพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เกาหลีเหนือก็มีเกาหลีใต้ก็มี
ไม่แน่เราอาจจะไปเยี่ยมเขาพ่อ
ใช่ไหมลูก
ใช่เราอาจจะไป
บินไปเที่ยวเนาะ
ใช่เราอาจจะแต่
เอา
ที่ไหน
ว่าอยากให้ไปเยี่ยม
เป็นว่าพี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ทั่วโลกหรือว่านอกโลกถ้านอกโลกนี้เดี๋ยวจะให้แม่เพ็ญกับทีมงานไปก่อน <laughs> แต่ถ้าภายในโลกนี้พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ยินดี
หรือว่าแฟนคลับเราที่มีสวนอะไรสวยๆอยากให้เราไปเยี่ยมก็คอมเมนต์มามีไหมลูก
ใช่อยากให้เราไปเยี่ยม ใช่
เราก็เอารถตู้ของเราไปรถตู้บริษัทเราไป
ใช่เราก็ไปเลยไปหาเลย
ใครมี
ถ้ารถตู้เราไม่พอเราก็เอา6 ล้อไป
เอาเพื่อมาอยู่นี่ก็ได้มันคิ้วกันนี่นี่
เอาที่ขอโทษ
พี่น้องมีไร่นาสวนผสม มีบ่อปลาหรือใครเลี้ยงปูเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดเลี้ยงอึ่งเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงอะไรก็ตามแต่อยากให้พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ไปนั่งอ่านข่าวอยู่ในสวนของท่าน แต่ท่านต้องต้มไก่ไว้รอผมด้วย
โอ้บ่ไปแล้วสันอ่ะ
<laughs>
เพิ่นสิว่า ยามาเด้อสันนะ
เอาต้มไปทานแต่ผมจิใจ โอ้ยบอกผลแล้วนี่นี่
เอาสันติ
แต่เอาเป็นว่าวันนี้ขอพี่น้องจงโชคดีมีความสุขวันนี้วันที่ 31 พรุ่งนี้ขอพี่น้องถูกรางวัลเลข2ตัว3ตัว
มืออื่นให้พี่น้องทุกหวยรวยเบอร์ ค่ะ
แล้วก็รางวัลที่5ที่ 4ที่3ที่2 รางวัลที่1ให้เป็นของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ 90สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ เอาคนละได้ค่ะ